ขอแนะนำกับสี่ลายตัวตึงกับสร้อยคอเน้นตัน น้ำหนัก สิบ บาท ใหม่ล่าสุดแบบพร้อมเสิร์ฟ งานสั่งทำพิเศษเอาใจคนชอบเส้นเล็ก แต่มีความแน่นและเน้นความยาวแบบสวมคอ ลายแรก หวายพรีเมียม งานถักทอที่เน้นเส้นสายของการถักเปียแบบผิวซาติน หน้ากว้างแค่ สี่จุดห้า มิล ความยาวแบบสวมคอประดับพระได้ สาม องค์ ถือว่าเป็นลายที่ติดแกรมมาก ลายที่สอง น้องใหม่ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับลายตันแบบถักทอพิเศษ เน้นความขัดมัน ผสมผสานกับการถักทอที่มีความสลับซับซ้อนมาก หน้ากว้างแค่ สามจุดห้า มิล ประดับพระได้ สาม องค์ ความยาวสวมคอ
He's better than you.
ลายที่สาม เน้นความ
I don't care
แมน
who's better than me.
ร็อก
It's always
ดุดัน กับลาย กระดูกงูแบบตัน
me versus me.
สไตล์แบบโซ่บล็อกบล็อก ความแน่นให้แบบ สิบ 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 หน้ากว้างแค่ สี่ มิลเท่านั้นค่ะ ประดับพระได้ สาม องค์ความยาวสวมคอ และยอดฮิตตลอดกาลกับลายที่สี่ คดกิจตันแบบขัดมันเงา หน้ากว้างแค่ สามจุดห้า มิล งานห่วงที่มีความแน่นแบบ สิบ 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 หน้าแคบที่สุด ลายเนี้ยไม่ต้องพูดเยอะรู้กันอยู่ว่าแข็งแรงมาก พร้อมเสิร์ฟที่หน้าร้าน